ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานนี้กันมาลุ้นอีกแล้ว สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่ก็คือเป็ดเป็ด ทีวี คลิปนี้ครับมาพร้อมนี่หน้ากากผ้าอนามัย คือหน้ากากผ้าก็ช่วงนี้ใช้กันเยอะเพื่อที่จะกันไวรัสโควิดนะแล้วก็กันติดเชื้อนู่นนี่นั่นเนื่องจากมันเป็นหน้ากากผ้าเนี่ยอาจจะกันเชื้อได้ไม่ค่อยดีถ้าเกิดใครอยากให้หน้ากากผ้ากันเชื้อได้ดีนะครับไปดูคลิปที่แล้วนะ ทำไว้ก็เป็นสเปรย์ฉีดไปปุ๊บหน้ากากผ้าจะกันเชื้อได้ดีขึ้นแต่ว่าคลิปนี้ครับผมจะมาทำลายลงบนหน้ากากผ้าครับแบบ DIY คือเขามีขายใช่ไหมลายยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้เขาก็ใส่โลโก้ตัวเองเข้าไปเต็มไปหมดเลยทีนี้ผมอยากได้ลายที่แบบเป็นของตัวเอง คือทำเสร็จแล้วจะมีอันเดียวในโลกก็คืออันที่เราทำนอกจากว่าเราจะก๊อปของตัวเองมาเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลย เริ่มจากสิ่งที่เราใช้นะก็จะมีหน้ากากต้องเป็นหน้ากากสีดำนะนี่ผมมีประมาณ2อันก็จะ มีความเสี่ยงนะเพราะว่าหน้ากากเรามีน้อยใช่ไหมครับผมก็จะฝึกซ้อมตัวเองก่อนด้วยเสื้อสีดำเสื้อสีดำเหลือๆก็มาซ้อมก่อนพอเราทำสักครั้งสองครั้งรู้วิธีการแล้วเราค่อยมาแบบ ใส่หน้ากากจริงกัน ก็เราเอาหน้ากากสีดำมาครับ แล้วเราจะนี่ครับ ราดไฮเตอร์ใส่แต่ว่าไม่ได้ราดแบบมั่วซั่วนะ บางคนอาจจะเคยเห็นคลิปที่แบบมัดย้อมอ่ะราดไฮเตอร์ใส่เสื้อแล้วก็ออกมาปุ๊บกลายเป็นแบบเสื้อลายๆมัดย้อมอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้เราจะทำลายที่มันแบบเป๊ะๆเราก็จะใช้นี่ครับแผ่นสติกเกอร์นี่ แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แบบนี้คือสติกเกอร์แบบที่เป็นกระดาษอ่ะ เนี่ย แต่นี่ผมซื้อแบบเบอร์ใหญ่สุดมานะเนี่ยซองมันเป็นงี้ ถ้าเกิดเบอร์เล็กๆก็มี แต่ก็เบอร์เล็กๆก็น่าจะใช้ไม่ค่อยสะดวกก็ใช้เบอร์ใหญ่สุดเนี่ยแหละแล้วก็อันนี้ครับสเปรย์ เอาไว้ใส่ไฮเตอร์นะแล้วก็ฉีดลงไปบนหน้ากากอุปกรณ์ที่เหลือก็พวกคัตเตอร์อะไรพวกนี้ครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าไป ครับก็เอาสติกเกอร์มาครับแล้วก็จะวาดรูปลายที่เราต้องการใส่ลงไปนะครับนี่ผมจะใช้ลายนี้ ทีนี้ผมก็ วาดไม่เหมือนก็จะลอกลายเอาก็เอามือถือมาเปิดไฟครับแล้วก็ นี่ครับ ส่องไปนี่มันก็จะเห็นลายอย่างนี้เห็นไหม แล้วผมก็ลอกลายไป จริงๆจะเปิดจากหน้าจอมือถือเลยนะครับแล้วก็เปิดไฟหน้าจอสว่างๆมันก็จะทะลุมาอย่างนี้ได้เหมือนกัน นี่ครับจากนั้นผมก็วาดพยายามวาดให้เหมือนนะ ปรากฏว่ามันไม่เหมือนสัดส่วนไม่ได้ ผมก็เลยเนี่ยครับ คัดลอกจากตัวโลโก้โดยตรงไปเลยครับ นี่ก็ตัดให้มันได้รูปแล้วก็ลอกเอา ปั๊บวาดไปครับ นี่แล้วก็เอา art knife นะครับมาเจาะรู เจาะเอาครับทำเป็น mark จุดไว้นี่เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อปากอยู่ตรงนี้ลูกตาอยู่ตรงนี้ พอได้จุดที่โอเคปุ๊บเราก็วาดครับปั๊บ นะจากนั้นผมทำขอบรอบๆอีก ก็เอาเหรียญมาตีขอบ นี่ครับแล้วก็ตัดไปครับ จริงๆผม วางเหรียญได้ไม่ตรงนะแต่ก็พยายามตัดไป จากนั้นก็เอาหน้ากากมาครับทำให้มันเรียบๆนะแล้วก็ แกะสติกเกอร์ครับ ปั๊บค่อยๆแกะ ให้ออกมาแบบเป็นทั้งชิ้นนะ ตำแหน่งจะได้ไม่คลาดเคลื่อน แล้วเราก็แปะลงไปครับปั๊บ นี่จากนั้นก็แกะขอบๆออกตรงเนี้ยที่แกะออกคือส่วนที่อยากให้เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาว เดี๋ยวเราพ่นไฮเตอร์ไปปุ๊บไอ้ตรงที่ เราไม่ได้ติดสติกเกอร์ครับมันก็จะกลายเป็นสีขาว แกะตาแกะปาก นี่ตรงขอบมันเบี้ยวครับ ผมเห็นว่ามันไม่สวยก็เลยทำอีกรอบนึง นะ นี่ครับ ก็ ต้องใช้ความพยายามนะครับถ้ามันไม่สวยเราจะฉีดไฮเตอร์ไปเลยมันก็แก้ไขไม่ได้ผมก็ แก้ใหม่ดีกว่าวาดใหม่ให้มันสวยขึ้น แล้วก็กลับมาครับ ทำเหมือนเดิมครับ แปะไป ส่วนปากส่วนตาอะไรเงี้ยขอบๆอะไรเงี้ยก็แกะออก ปั๊บ พอแกะแล้วจะเห็นว่าตรงขอบๆเนี้ยบางทีมันก็ไม่เรียบนะแล้วก็พยายามเก็บงานให้มันเรียบร้อยครับ เขี่ยออกตัดออกอะไรก็ว่าไปตรงขอบๆมุมๆอะไรนี้ก็แปะสติกเกอร์ให้มันสนิทครับ แล้วนี้ผมก็ตัดมาเส้นหนึ่งเส้นเล็กๆบางๆมาแปะตรงนี้ ทำเป็นรูปปาก ตรงนี้ก็ต้องลุ้นนะว่าแบบ มันจะได้ละเอียดขนาดนี้หรือเปล่าจากนั้นก็เอาสติกเกอร์มาครับ มาตัดเป็นรูปหน้ากากเลย เนื่องจากหน้ากากมันอันเล็กนะผมก็ เนี่ยครับเจาะรูไว้นิดนึง สำหรับ หัวเป็ดตรงนี้ แล้วก็ แกะสติกเกอร์ออกมาครับวางหน้ากากลงไปแล้วก็โปะไปเลย เวลาเราฉีดไฮเตอร์ครับมันจะได้ไม่ไปเลอะเทอะส่วนอื่นๆ ก็แปะให้เรียบร้อย ด้านล่างก็เทปใสมาติดครับไม่ให้มันรั่วเลอะเทอะนะ นี่ ด้านบนก็ ปิดให้สนิทครับ แล้วก็ได้แล้วครับเรียบร้อย ครับก็ได้ออกมาแล้วนะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปพ่นไฮเตอร์ใส่ตรงนี้กัน ไฮเตอร์ที่ใช้นะครับจะใช้สีอะไรก็ได้เหลืองฟ้าชมพูมันต่างกันที่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นนะก่อนหน้านี้ผมใช้สีฟ้าแล้วได้ผลครับส่วนน้ำยาฟอกขาวยี่ห้ออื่นก็คิดว่าใช้ได้เหมือนกันครับก็จะเอามาเทใส่ขวดนี้กันก็น้ำยาฟอกขาวนะครับมันมีฤทธิ์เป็นกรดนะก็จะใส่ถุงมือ ก่อนจะไปทำอะไรกับมันนะครับเพราะเดี๋ยวเลอะมันจะได้ไม่กัดมือไม่คันมืออะไรอย่างนี้แล้วก็กลิ่นครับมันเป็นคลอรีนนะคลอรีนมันทำลายเยื่อบุจมูกครับตอนผมทดลองทำเนี่ยหลังทำก็จะแบบคันๆจมูกไม่ค่อยดีก็ใส่หน้ากากกันกลิ่นด้วยครับ ตอนเทเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าตอนฉีดพ่นเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะเหม็นก็ใส่หน้ากากกันกลิ่นไว้ก่อนแล้วก็ผมจะใช้วิธีกั้นหายใจนะฉีดฉีดฉีดแล้วก็เดินออกมาแล้วเวลาพ่นก็จะไปพ่นแบบสถานที่แบบเปิดโล่งอ่ะไม่ได้พ่นในบ้านนะครับ ก็เนี่ยครับฉีด 2-3 ทีให้พอเปียกแล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาซับซับซับ แล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จากนั้นก็กลับมาฉีดอีกรอบนึงครับ 2-3 ที แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ครับซับซับ ซับไป แล้วก็ตั้งทิ้งไว้อีกครับก็ผมฉีดทิ้งไว้เมื่อคืนนะครับฉีดไปประมาณ 4-5 ทีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน นะฮะ ครับก็มาดูนะก็ถือว่าขาวอยู่นะครับแต่ว่าผมอยากได้ขาวกว่านี้ก็เมื่อคืนนะครับฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับมาฉีดใหม่แล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงกลับมาฉีดใหม่ประมาณ 4-5 รอบเดี๋ยววันนี้ทำต่อประมาณ 2-3 รอบครับคิดว่าน่าจะได้ผลงานที่ดีออกมาต้องใจเย็นๆนะค่อยๆทำอย่าใจร้อนถ้าฉีดเยอะมันจะเละ โอเคครับก็เสร็จแล้วนะขั้นตอนการฉีดไฮเตอร์นะครับคือ 4-5 รอบเนี่ยมันเยอะมากเลยนะแล้วผมฉีดเพิ่มไปประมาณ3รอบ <laughs> กลัวงานจะออกมาไม่ดีนะครับทีนี้ก่อนเราจะมาดูผลงานกันเรามาดูผลการทดลองของผมก่อนนะครับนี่ผมมีเสื้อที่ไม่ค่อยได้ใส่นะอันนี้ผลการทดลองแรกครับใช้ไฮเตอร์สีฟ้านะนี่คือครั้งแรกเลยทำเป็นตัวอักษรที่มันใหญ่หน่อยก็ทำเหมือนกันครับขั้นตอนเหมือนกันค่อยๆฉีดอันนี้ค่อนข้างใจเย็นนะหลายรอบฉีดไปแรกๆอ่ะมันไม่เห็นว่ามันเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาวผมก็เลยแบบนึกว่า fail ไปแล้วแต่ปรากฏว่าพอไปล้างมาปุ๊บมันออกมาเป็นสีขาวใช้ได้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับจะเห็นว่าตัว P อ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่คมนะเป็นรอยที่ไม่คมจางๆเห็นป่ะแล้วขอบตัว E เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่คมเหมือนกันส่วนตัว D เนี่ยออกมาสวยเห็นไหมตอนผมฉีดนะครับผมฉีดตัว P มันเปียกไฮเตอร์มันก็เลยซึมไปตามผ้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาฉีดนะครับเราต้องระวังอย่าให้ผ้ามันเปียกพอฉีดไปให้มันอยู่ตรงผิวๆพอแล้วก็เอาทิชชู่เอาอะไรมาซับไฮเตอร์ก็จะไม่ซึมไปตามผ้าแล้วมันก็จะไปกัดส่วนอื่นนะครับทีนี้มาดูด้านหลังปั๊บ อันนี้จะเห็นชัดมากว่าส่วนไหนที่มันซึมไปนะเนี่ย ตัว P มันซึมเยอะตัว E ก็ซึมเยอะส่วนตัว D เนี่ย ไม่ซึมเลยด้านหน้าเนี่ยออกมาคมมากเห็นไหมครับตรงเนี้ยสีมันไม่ซึมเลยออกมาคมมากตรงนี้มีความแบบซึมๆนิดๆส่วนตัว P เนี่ยซึมเยอะมันก็เลยแบบเลอะเทอะไปหมดก็อันนี้คือผลงานแรกนะครับจนมาชิ้นที่2ครับผลงานนี้ผมลองใช้สติกเกอร์ครับก็คือไม่ได้ใช้แผ่นกระดาษอย่างนี้นะใช้สติกเกอร์อย่างเงี้ยครับตัดสติกเกอร์เลยแล้วก็แปะเข้าไปข้อเสียของสติกเกอร์คือใช้ดินสอวาดไม่ได้ครับต้องใช้ปากกาที่แบบเขียนลงบนพื้นเงาๆติดอ่ะก็ผมอยากรู้ว่ามันจะได้เส้นคมๆแบบนี้หรือเปล่านะครับก็ลองทำดูกับสติกเกอร์ผลออกมาเป็นนี้ เละเทะมาก คือที่มันเป็นอย่างเงี้ยผมมาสรุปทีหลังนะครับว่ามันเกิดจากการฉีดจนเปียก ถ้าเกิดฉีดจนเปียกอ่ะมันก็จะแบบ ซึมเลอะเทอะไปทั่วพร้อมกับมาดูผลงานเก่าเปรียบเทียบตัว D กับตัว P อ่ะก็เห็นชัดครับว่ามันใช้สติกเกอร์แบบเดียวกันมันใช้อะไรแบบเดียวกันแต่มันก็ได้ผลที่ต่างกัน เหมือนกับอันนี้ครับอันนี้เห็นป่ะมันซึมไปทั่วเลยนะตอนแรกจะโทษสติกเกอร์แล้วแต่ว่าพอมาดูขอบนี่ ขอบคมมาก ซึ่งขอบอะครับผมไม่ได้ฉีดจนเปียกนะเนี่ย ผมก็เลยสรุปได้ว่าครับถ้าอยากได้รอยที่คมอ่ะก็ต้องค่อยๆฉีดอย่าให้ผ้ามันเปียกจนซึมไปรอบๆจะใช้สติกเกอร์เงาๆก็ได้หรือจะใช้สติกเกอร์กระดาษก็ได้ต่างกันตรงที่เวลาเขียนแบบอันนี้ใช้ดินสอเขียนได้แต่ถ้าอันนั้นต้องใช้ปากกาเขียนก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานนี้กันมาลุ้นอีกแล้วโอเคแกะครับ ว้าวโอเคครับนี่จะเห็นขอบขอบเห็นปะคมอยู่นะคมอยู่นะเฮ้ยมีลุ้นแล้วอ่ะ ผมว่าน่าจะ work เดี๋ยวแกะส่วนที่ไม่เกี่ยวออกก่อน โอเคขอบนอกมัน work แล้วนะ เฮ้ยผมว่าใช้ได้ว่ะเดี๋ยวแกะข้างใน มาลุ้นพร้อมกัน เฮ้ยสวยสวย เฮ้ย เดี๋ยวเส้นปากอันนี้ลุ้นสุด เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งโคตรสวยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโหดีใจนะเนี่ย ดีใจจริง <laughs> ครั้งแรกที่ทำเล็กขนาดนี้แล้วก็ครั้งแรกที่แบบทำแล้วมัน โหเฮ้ยโอเคโอเค เฮ้ยดีอ่ะอยากทำอีกอันเลย โคตรเท่ ก็ ไปลองทำกันดูครับไปลองทำกันดูทดลองก่อนนะทดลองก่อนฝึกซ้อมให้ชัวร์ก่อนนอกจากว่าจะมีแบบหน้ากากผ้าที่พร้อมทิ้งแบบหลายๆอันอ่ะ มันต้องใช้ประสบการณ์ประมาณนึงนะนี่ผมทำครั้งที่3แล้วก็ต้องใช้ฝีมือในการตัดสติกเกอร์ก็ตั้งใจตัดหน่อยถ้าใช้อุปกรณ์ที่ดีมันก็จะช่วยได้ครับ นี่ก็คือใช้ Art Knife หาซื้อได้ตามร้านขายของนะถ้าเกิดมีลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็ประมาณนี้นะ จริงๆผมอยากทำอันนี้ขายมานะครับแบบสกรีนแบบอย่างเงี้ย ติดลงบนหน้ากากผ้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำขายไม่รู้จะมีใครซื้อเปล่าก็เดี๋ยวใส่แบบฟอร์มให้ด้านล่างนะเป็น pre-order นะครับก็คือสั่งเดือนนี้จ่ายตังค์เดือนนี้อีกเดือนหนึ่งถึงจะได้ของอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเปิด pre-order เลยทั้งหน้ากากผ้าแล้วก็เสื้อตัวนี้เสื้อก็จะมีแบบลายใหญ่แล้วก็ลายเล็ก เดี๋ยวใส่แบบฟอร์มไว้ให้ด้านล่าง ขายของ หรือใครอยากไปทำงี้นะทำได้นะครับไปทำที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวแจกโลโก้นี้อันนี้ผมเอาไว้ใช้ลอกลายนะครับหรือว่าใครมีโลโก้ของตัวเองครับทำได้เลยถ้าเป็นโลโก้ตัวเองก็จะแบบภูมิใจนะ มันจะภูมิใจมากแล้วก็ซักก่อนนะครับซักก่อนใช้อันนี้ผมเผลอใช้ไปแล้วเมื่อกี้ได้กลิ่นคลอรีนนิดหน่อยซึ่งไม่ดีกับจมูกก็ซักให้มันสะอาดก่อนใช้ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอ๋อแล้วก็ใช้หน้ากากผ้าครับมันกันเชื้อไวรัสได้ไม่ค่อยดีนะนี่ผมใช้สเปรย์นี้ฉีดหน้ากากผ้าแล้วมันก็จะกันเชื้อไวรัสได้ดีขึ้นมีคลิปรีวิวอยู่ไปดูได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างประมาณนี้ครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าเกิดชอบช่องแบบนี้แล้วก็มี Facebook มี IG นะตามไปดูได้ครับแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย